สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 16แล้วครับวันที่ 16นะครับเนาะครับเป็นของรัฐบาลไทยนะครับเด้อครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อทางช่องเสียงยาพาเลาะเนาะครับเนาะครับ ครับนี่ก็เป็น กาสิเอาตัวเลข ที่เสียงยาพาเลาะไปหามากก็ เอามาให้ FC เบิ่งนะครับเนาะถือว่าสรุปแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะครับ ครับที่ได้มาเนาะครับเนาะ ได้มาหลายๆสำนักอยู่ครับ ครับแต่ละของเพิ่นก็ เด่นๆมาทางนั้นแหละครับ แต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะครับสรุปตัวเลขให้เบิ่งครับก่อนหวยออกนะครับเด้อ ครับก็เป็นเสาร์วันที่ 16ครับ วันพุธ ครับ พฤหัสแหละครับวันนี้วันพฤหัสเนาะครับ ครับ สำหรับเล่ามีผู้ใดได้แน่นอนมื้อขึ้นนี่ครับ มีผู้ใดมีโศกมีหมานบ่ครับครับจับ4มามันก็เข้า4 1 4เนาะครับเนาะ เลขวิ่งเขาครับเลขวิ่งเขา เนาะครับเนาะมีผู้ใดโศกได้หมานบ่เนาะครับ คอมเมนต์มาบอก แอดได้เลยครับเด้อตั้งช่องนะครับ วิ่งเขาครับวิ่งเขา4เนาะครับเนาะเลขมันออก55 514เลขเล่านะครับเด้อเลขเล่า514เลข2ตัวบน2ตัวล่างก็ออก55ครับ ให้44 22 33 55จักไปอยู่ใส่กับบ่เห็นครับ <laughs> ครับตัวหลายๆนะครับเด้อสำหรับเลขครับ ตัวเลขเนาะครับเนาะเลขเล่า อันนี้เป็นเล่าพัฒนาครับเมื่อคืนนี้ ครับ นี่ครับสำหรับตัวเลขของเสี่ยงยาผ้าเลาะได้ไปเอามากก็คือ หลักๆก็คือของปูตาผาขาวแหละครับ ปูตาผาขาวเนาะครับเนาะภูมิเจ้าที่ ครับ ผู้เพิ่น สถิตสิงสถิตอยู่เลาะ ให้เลาะหน้านี่แหละครับไปขอมาเข้าทุกงวดครับของเพิ่นครับแต่ว่าเฮาก็เอาบ่เป็นเนาะครับเนาะครับครับงวดนี้ก็ไปขอนำเพิ่นแล้วครับ สำหรับเลขจุดธูปนะครับเด้องวดนี้เป็นงวดที่2ครับ งวดนี้เป็นงวดที่2ก็เลขจุดธูปเนาะครับเนาะครับ ก็ ของเพิ่นก็มี9จุดธูปมาได้916ครับ916ครับสำหรับก็ ทางช่องเส้นยายางไปยางมากก็เห็น114แหละครับครับจับเบิ่งนะครับเด้อ916 919ก็ได้ครับ มันก็คล้ายๆกันเนาะครับเนาะจับมากกับบ่หลายตัวมากๆบ่มากครับ จับเอาครับผู้ใดมักตัวใดก็จับเอาครับไปขยายเอาเนาะงวดก้อนก็เพิ่นก็ให้512สำหรับจุดเลขธูปงวดก้อนเพิ่นให้512ครับ ครับนี่เป็นเลขผู้ตาผ่าขาวครับ ครับ ต่อมาก็เป็นเลขมีที่มาเมืองหนองคายนะครับเนาะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อสำหรับมักสำนักใดแน่ครับ เพิ่นให้วิ่ง 1 กับ 2จับคู่มากับ2 1 กับ 2เด้อครับเด้อครับ สำหรับเลขล่างก็ให้6 6 1 6 9 6 0 4 6ล่ะครับครับเลข3ตัวก็มีครับ ครับงามๆครับ ครับอันนี้เป็นเลขมีที่มาเมืองหนองคายนะครับเด้อของเพิ่นก็ดีกระเด็นมาตลอดอยู่ครับ ครับ อันนี้เป็นเลขเทวดาของพ่อแขกนะครับเด้อ พ่อแขกเพิ่นก็ให้มาหลายงวดอยู่ ครับ ของเพิ่นก็ให้วิ่งบนเก้าล่ะครับ บนล่างเลยครับเอาเก้าเนาะครับเนาะครับ29 49ครับ ครับนี่เป็นเลขของพ่อแขกนะครับเด้องวดวันที่16ครับ ครับอันนี้เป็นเลขพ่อแขก 4314ล่ะครับของพ่อแขกเนาะครับเนาะเพิ่นให้วิ่งบนล่างเก้าครับ จับไปเลยเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของปู่ขุนนะครับเด้อโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นกับ0258เลขวิ่งเนาะครับเนาะ บนล่างเพิ่นให้วิ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นให้วิ่งบนล่างครับ5กับ0ครับ52ครับตัวเด่นของเพิ่น58แล้วครับเอาไปจับลองเบิ้งครับ ลอตเตอรี่นะครับเด้อสำหรับเลขลอตเตอรี่ครับ หาเบิ้งลอตเตอรี่ครับครับกับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีแล้วครับ FC ก็ อันนี้ปู72ครับสำหรับเลขตารางปู72ก็งามครับ เพิ่นให้ล่างมากก็5กับ1ครับ บนก็0เนาะครับเนาะครับ3040ล่ะครับสำหรับเลขบนของเพิ่นครับ งามๆเนาะครับเนาะ ปู72ครับ563401เนาะครับ563401ครับสำหรับปู72นะครับเด้อครับ ปู72นะครับเนาะ ครับอันนี้สำหรับปูสายล็อกครับ งวดที่แล้วของปูสายล็อกก็โอเคนะครับเนาะ ครับเพิ่นให้5กับ4 5กับ4บนอย่างเดียวครับปูสายล็อกนี่ครับ หรือสิเอาลงไปล่างก็ได้ครับแล้วแต่ FC ล่ะครับ แล้วแต่ความชอบครับ ครับ นี่ปู572 5กับ4นะครับเด้อเลขวิ่งของเพิ่นบ่แม่น5 4ครับเพิ่นจับมากก็บ่มี5 4 4 5 5 4เนาะครับเนาะครับเอา48แล้วครับเพิ่นจับเลขของเพิ่น48ครับ เลขล่างของเพิ่นก็ให้มา446แล้วครับ เพิ่นเน้นเลข3ตัวนะครับเด้อ ปูสายล็อกจังรวยเร็วเพิ่นว่าครับเอาไปลำไปรวยกันครับ อันนี้สำหรับเซียนนอนหน้าครับ เซียนนอนหน้าเนาะครับบนล่างเพิ่นให้0กับ1ครับ0กับ1เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ให้มา0กับ1 4 6 6 4ล่ะครับเพิ่นจับมาเนาะครับเนาะครับ30 01 04 41 11ครับ11ก็งามเนาะครับเนาะสำหรับเซียนนอนนาเด้อครับเด้อฝากฝังไว้นะครับ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับผู้ใดมักเซียนนอนนาครับเลขหลอกเลขคำนวณของเพิ่น ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของปู่ขุนนะครับเด้อชุดเต็ม ชุดเต็มปู่ขุนครับ ชุดเต็มปู่ขุนนี่ก็ยืนยันนะครับเด้อ เอาไปจับเบิ้งครับสำหรับเลขวิ่งของเพิ่นกับ0กับ5ล่ะครับ0กับ5เนาะครับเนาะเลขวิ่งของปู่ขุน ก็มี7 3 7 3มี7 7แล้วก็0แล้วก็3 6 9 2ครับ2 2 5ครับตัวกลมของเพิ่น2 5เพิ่นมักตัวนี้ครับ เอาเป็นหลักครับนี่ก็หลัก6กับ9เพิ่นให้มากับ6 9 9 2 9 2 6 5อย่างนี้ เอาไปเป็นหลักแบบนี้นะครับเนาะ ครับหลัก2ก็ให้2 5อย่างเดียวครับ เลขวิ่งของเพิ่นกับ0กับ5ครับของปู่ขุนนะครับเด้ออันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับ ชุดเต็มปู่ขุนครับ ครับ มีอาจารย์สำนัก เด็กๆก็มีของ ปู่ขุนสำหรับปู่ขุนเพิ่นโค้งมาเพิ่นเอาตัวใดมาเนี่ย ครับ นี่สำหรับโค้งสุดท้ายปู่ขุนครับ นี่โค้งสุดท้ายปู่ขุนเด้อครับเด้อ งวดวันที่16ครับเลขวิ่นของเพิ่นเอาเลขวิ่นของเพิ่นไปวิ่นก็ได้ครับเอาไปจับเนาะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่นปู่ขุนนะครับ0258ครับเข้าตลอดครับ เด่นตลอดครับ บนล่างเพิ่นไก่มา5กับ0คือเก่าครับสำหรับ สุดเต็มของเพิ่น0กับ5ครับก็คือเก่าล่ะครับเนาะ0กับ5เขาก็มาจับตัวนี้ครับ0กับ5ก็ไม่เอาสันสิมัก0ก็เอา0ครับ30 06 09 02 00ครับเพิ่นก็จับมาจังซี่ครับ02 50ครับสำหรับปู่ขุนครับ เบิ่งง่ายๆสไตล์ของปู่ขุนครับ สไตล์ปู่ขุนครับ ครับอันนี้เป็นเลขปู่ขุนครับ เลขปู่ขุนครับ สูตรคำนวณของเพิ่นครับ เพิ่นจับมา50คือเก่าครับ จับมาให้50คือเก่าครับ บนล่างของเพิ่นกับบนล่างคือเก่าครับ50ครับ ครับโอเคเนาะครับเนาะครับสำหรับชุดของปูขุนครับ ครับ หลายๆสำนักแหละครับ ครับ ก็ กดติดตามไว้นะครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดแนวทางเดี๋ยวอีก หลายสำนักอยู่ สิเข้ามาเนาะครับเนาะประมาณ ช่วงเช้าล่ะครับช่วงเช้าเนาะ เช้า ตอนนี้ก็6 โมงอยู่ครับครับ6 โมงอยู่เนาะครับ อีกสักครู่ก็สิมีมาเรื่อยๆแหละครับกดติดตามไว้นะครับเด้อสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้ว ครับ กดไลค์กดแชร์ให้เสียงยานำครับ ครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข รัฐบาลนะครับเด้อ ของรัฐบาลไทย ครับ ก็เป็น ลอตเตอรี่แหละครับชุดลอตเตอรี่แหละครับเนาะครับ ครับกดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่พลาดแนวทางนะครับสำนักใดก็โค้งมาเนาะครับเนาะตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ แน่นอนปานใดครับ ครับ คลิปนี้ก็มีอย่างหลายเนาะครับเนาะขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนครับ ครับ กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เสียงยาพาเลาะขอสวัสดีครับ